โอ้เนี่ย
อืม แผงสองร้อยห้าสิบวัตต์ ปั๊มซัมเมอร์สี่ สี่ร้อยวัตต์ แต่ว่ายี่สิบสี่โวลต์ แต่ว่าแผงนั่นสามสิบเก้าโวลต์ มันก็ balance กันอยู่ นี่ ถ้าแดดแห้งก็นี่สิไหลคักก็นี่ ต้องใส่สองแผงมันนี่เต็มมันสิเป็นห้าร้อยวัตต์ เพราะว่าไดเฮามันสี่ร้อยวัตต์ดิ ถ้าไหลซ้ำนี่ก็เอาแล้วหมดมือหมดเว้นนี่เกินแล้วนี่
แต่มันหลายวัดก็ได้ ก็ไฟ ไฟแห้งก็กำลังวัด
ไฟแห้งกว่านั่น ไดก็สิ มีข้อเสียบ่บุ แต่ซ้ำนี่ก็ถือว่าคักแล้วล่ะพ่อ
เลยก็ว่าหมุนเขาตักเขาขวมสิ
ถ้ามันแห้งหลายมันก็สิทำงานหนักตัว
ไฟมันแห้งกว่าเลย
พุ่น ปั๊ม ปั๊มนั่น ผมแทงสายยางลงไปสิบเมตรดินั่นนั่น สิบเมตรเส้นนั่น
แล้วน้ำน้ำมหาสายอย่างถึงสิบเมตรบ่
ทางใต้ลงไปหานั่นสิบเมตรนั่น
มันจะน้ำถึงเลยครับ
ซ้ำเมิดขึ้นได้ซ้ำนี่ถือว่ามันเก่งแล้วดินี่
ว่า น้ำสิบเมตร
ย้อนลงไปเลิกหลายมันก็
นักเลย
ได้ทำงานหนักสูบบ่ขึ้นเนี่ย แผงแผงมือสอง พันห้า พอซื้ออยู่ เอา ถ้าแดดแห้งก็นี่มันสิไหลแห้งก็นี่ พุ่น บ่
ได้หาเห็ดเอาหา
สุดยอดเลยครับสูบน้ำได้หมดมือบัดนี้เอา บ่อึดน้ำใส่ละไหลแห้งปานนี้อ๋อ พุ่น พุ่นแท่นน้ำโอ่งใหญ่พุ่นบัดนี้สิสูบใส่โอ่งใหญ่มันเต็ม เต็มแล้วถังเนี่ย
ถ้าเอาสายเสียพอที่ที่ต่อกันมันตกเป็นมองที่ต้นมัน
โอ้ ย
บางไป เขาจะทำที่ต่อไปถึงทาง ถึงไม่ได้สายยางเขา
มันสิดันไปไกลฮอดอู่รถบ่เท่านั้นล่ะ
ได้ ได้เพราะว่ามันไม่ได้ดันสูงเลยมันดันต่ำไปเลย
มันบ่มีแนวตัน
สันสันดันไปถึงอู่รถก็คือ
มันบ่มีแนว
ต่อสายยางจนไปฮอดแท่นนั่นเลยพ่อนั่นอ่างพ่อนั่น
ก็มันก็ มันดันถึงก็พอดันจากสูงไปต่ำมันก็ง่ายมันก็ไหลไปตามธรรมชาตินะ
ล้นแล้วดิ
ไหลไปตามธรรมชาตินะว่ามันไหลว่ามันพุ่งดันถึงหม้อไหม มันค่อยๆดันดันง่ายไป
หดต้นไม้บ่เนี่ย หดดอกรักกันนะ เอาซ้ำนี่ล่ะพ่อมันค่อยท่านบ่อน้ำเฮามันออกบ่อ เพราะว่าสันเอาเร็วไหลมันแห้งเร็วบ่อนั่นน่ะ บ่อมันออกน้ำบ่ทันน่ะนะ นี่ก็ หดต้นม่วงต้นนั้นหอดอยู่ดินี่
โอ้ย หอดจังได สายตอนที่สามเส้นนี้มันตกหอด ประเทศ ไทยหูตัว
เอาซ้ำมีแดดเอาไปหดเด้อต้นม่วง พุ่นหอดต้นสุดท้ายก็ได้
เฮ็ดอันนี้กัน เฮ็ดสายใส่ทอกัน ตัดทอจริงๆ
ซ้ำมันมีน้ำอยู่หดได้หมดสุอย่างล่ะอยู่นี่บัดนี้
ยังมันไป
พุ่นแผงขอให้มันมีแดด
แล้วนี่มันเดินไป
แล้วนั่นนั่นเด้หมุนออกจากท่อใหญ่นั่น
เดี๋ยวนี้มันก็หมุนเข้ากันได้อยู่บ่
ครับหมุนเข้าได้อยู่
โอ้
แต่มันสิเป็นลิ้นบ่ทันล่ะพ่อ
มันหา ก็หมุนได้เนี่ยแน่นบ่แน่นเนี่ยทั้งไหลไปเนี่ยธรรมดาเนี่ยเป็น
อ๋อหดต้นบักฮู เอาหมู่นี่หดหมดล่ะมันได้มีน้ำแล้ว <laughs> สุดยอดเลย เอา เบิ่งต้นม่วงต้นสุดท้ายกัน
เอาไปนี่ว่าตำบักทั่วบ่
โอ้บอบอครับ ข้าอีหยังเดินเหรอ เนี่ย ตำเลยแม่ตำบักทั่ว ผมไปกินที่หลังดอก ซ้ำเมือดจางลงบ่อสิบ สิบเม็ด ซ้ำเมือดหน่อย
หยังมัน
หดต้นมะม่วงกำลังเป็นหมากดอกดกโอ้สุดยอด ฝุ่น เตรียมหลากสายไปแล้ว <laughs> โอ้ย มีน้ำแน่นี่เป็นเลย <laughs> หดกกม่วง <laughs> ขอต่อมันท่านดีปานใดดินี่ ต้นบักตูมนี่ได้ปลูกบ่ให้มันเกิดเองยาย เออ
พ่อซื้อมาสองต้นมาปลูกไว้แล้วใหญ่มันดี
ก็เข้าใจหาเนี่ยมาปลูกตลอดเนาะ
หาเตี้ยนั่นนี่มาปลูกดีๆมันถือกกไม้ฟ้าแล้วก็ถือกก รวม รถว่างอย่างนี้แต่ว่าปลูกข้างแบบนั้น โอ้ยน้ำใสดี
โอเคครับ สุดยอด ฝากติดตามกด
น้ำใสดีกินกับแซ่บ
ติดตามกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ